สวัสดีครับ นี่มองมาไกลๆ เมื่อกี้เอ๋บอกว่าแต่รถเจาะบาดาล <laughs> เห็นมีเสาอะไรตั้งขึ้นนะครับพี่น้อง มาดูไกลๆ อ้าว มันเป็นรถเครื่องเสียงเด้นี่วะ มีตู้ลำโพง อันนี้เป็นออเดอร์ 6 ครับ ดอกในเป็นคานนี้มี 6 ใบ มาเสียงกลางยาวคือโคมเลยครับ เสียงกลางเป็นไรเหรอ M Audio เนี่ย สามดอก
ครับ 2.3
ฮะ
2.3
แหลมสอง
แหลมสอง
แหลมสองใช่ไหม
ใช่ครับ
นี่
กลาง
นี่มือ mix ครับ มือ mix บูมบูมบูม
เจอกันอีกแล้ว
มาเข้าใจทำด้วยครับ ดูครับพี่น้อง ยางขอบไหลน้อนี่ 15
15
15 รถเก๋งนี่
15 รถเก๋ง 18 18 จะเป็นปุ๋ย
แฮ่ 18 18 18 เนี่ย นี่โครงสร้างเด้อพี่น้อง เป็นรอยเป็นโครงรถยี่ห้ออะไรเงี้ย
อีซู
อีซูซุ
คุณซูซุ โอ้
นี่รอยเพิ่งทำเมื่อกี้เนี่ย ก่อนที่มาเนี่ย นี่ ว่ารอยเชื่อมอยู่นี่ รอยเพิ่งทำ อ๋อ แกดูเรื่องอะไรนี่ เครื่องเป็นเครื่องมีโอ เครื่องมีโอคาบูเวฟ นี่ใครไม่เคยเห็นมาดูเด้อ ง่ายดีครับพี่น้อง ยังไงไปมาจอดปั๊บเราดำขึ้น ทำได้เลย อย่างที่ไหนคันเร่งเหรอ ไหน นี่ นี่คันเร่งครับพี่น้อง คันเร่ง คันเร่ง เดี๋ยวเราจะดูกันว่าเขาจะขับไปยังไงอะไรยังไง มีเบรกด้วยครับพี่น้อง นี่เบรก เบรก ดิสเบรก ดิสเบรก อย่างเท่เลย มาดูวิธีเอาเสียงกลางลงครับ ลงแอบไว้ในซอกตรงนี้ครับ อันนี้ก็จะเหมือนคล้ายๆ รถแห่รุ่นใหม่ๆ เนาะ ที่เอาเสียงกลางลงมาเนาะ
ใช่ครับ
เวิร์กเนาะ
นี่เราไม่ต้องไปงัดลูกได้แค่ไปเปิดเพลง ว่าจะได้แปลงเป็นหลอกง่าย
มันได้ง่าย
ง่าย ดัดแปลง ปื๊ดลง
ไฟมีอยู่แล้วเนาะเองเสียบไฟเนาะ
ใช่
เรียบร้อย
นี่ช่าง
นี่เขาจะทำไมเขาจะถอดต้นจิตลักษณ์นี่ออกแล้วก็ค่อยๆเอานี่ลงใช่ไหม
ใช่ไม่ต้องให้ลูกพี่เอาลงคนเอาขึ้นเอง
นี่ครับเป็น หัวคิดทันสมัยครับของช่างต่อ เนี่ยชอบใจเครื่องเนี่ยครับพี่น้อง
ช่างมาออกมาออกเจ้าของ
กดตัวบนเลย
รถอันไหน
กดแค่บนไม่ต้องอะไรมากมาย ถอดรองเท้าดีกว่ากันลื่น นี่
ทำระบบไหนตามไม่ทัน ไป
รับ วางไว้ตรงกลาง แล้ววางไว้ทางข้างกด
ห่วยกลางหรือขาง
นอนอีกลายหนึ่ง
นอนครับบอยนอน <laughs> นอน นอนคอยเลย
สลัก
ดูหน้างานได้แล้วมันตกใส่หัว ถ้าตกใส่หัวดูหน้างานด้วยเสร็จแล้วแค่นี้แหละ
อย่างเงี้ยนอนลง
อีกสักครู่จะดำลงครับ handmade ครับงานขันมือ ถ้าบล็อกไฟฟ้ามาจะเรียบมากเลยเนาะหน้า
เมื่อกี้จะวางไว้บนนี่ก่อนมันล้มไป
อะไร
ลงไปตรงนี้จะวางไว้ตรงนี้ก่อนไป
เอ้า สเปคคนรุ่นนี้ไม่งี้เหรออธิบายฟังหน่อย
อ๋อตัวท็อปครับ
ตัวท็อป รุ่นแย้ครับรุ่นแย้
เอาขัน
<laughs>
ขันบูม
ซีโอนะเขาไปลงมือเอง
CEO ลงมือเองใช่ไหม
เสร็จแล้ว
น่าเสร็จแล้วครั้งหนึ่งครับ
บอกไฟฟ้าไม่ต้องก็ได้งานมือ
งานมือ
แฮน
งานรอจังหวะไปเรื่อยๆเนี่ย ไงเอาไม่เอาไป meeting อย่างดีเลยเนาะคือฮาน่ะ มาได้ไงเนี่ย
มาไงเนาะเนี่ย
มาได้ไง
รถเจาะน้ำบาดาล นี่เหมือนรถเจาะน้ำบาดาลไหมครับ โอเค
อะไรทำพื้นบนว่างของเลยทีนี้
ยังว่าแหละ
จะมีเวลา
อาจจะเป็น
คือเราจะเปลี่ยนแบบหลายๆอย่างยังไม่รู้ ใส่ไว้กันตกได้ด้วยครับ
โอเค เดี๋ยวจะเปลี่ยนเครื่องใหม่เอาเครื่องเวฟดีกว่ามันนิ่มกว่าเครื่องนี้มัน เครื่องมันทางเกิน
มันฮืดฮืดนี่
โอโต้เนาะ โอโต้เนาะเหมือนวิทย์แหละ ก็จะไป
แต่ผ่านมันก็ไม่ใช่ของมันได้
ใช่งานแปลง
นี่ครับมาลองดูกันการติดเครื่องกันครับ โมเบสแทบโมเบสใหญ่เลยนี่
หรือสายคันเร่ง
ไหนสายคันเร่ง
ดี
นี่วิธีสตาร์ทดูวิธีสตาร์ท
ดึงโชคให้ดึง
ดึงโชคครับดึงโชค
จ้าว
เหยียบคลัตช์ไหม ไม่ต้อง โอ้เกียวโต้นี่เนี่ย โอ้ โอ้ เนี่ย เกียวโต้ครับพี่น้อง นี่นะ ไม่ต้องเหยียบคลัตช์แน่นอนไหมล่ะ ถ้าเวฟต้องเหยียบไหม โอ้ โอ้อย่างเท่เลยครับพี่น้อง
มาแล้วมาแล้ว
โอเค
ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ
แล้วถอยเข้าร่ม